คุณเคยเดินเข้าไปในป่าลึก แล้วรู้สึกว่าพื้นดินใต้เท้าไม่ได้ปลอดภัยหรือไม่ ทุกก้าวเหมือนพลังที่กดทับลงมา ว่าอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใต้ดิน รอวันระเบิดออกมา เสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ไม่ได้เป็นเพียงเสียงธรรมชาติ แต่มันเหมือนเสียงเตือนที่กระซิบข้างหู ว่ามีสิ่งร้ายแฝงอยู่ตรงนั้น นี่คือภาพที่ทหารไทยเจอเข้ากับตาตัวเองที่ชายแดนกัมพูชา ภูมะเขือ จุดที่เคยเป็นแนวรบเก่า วันที่ขุดค้นพื้นที่เพื่อตรวจตรา กลายเป็นวันที่ทำให้ทั้งกองกำลังต้องหยุดหายใจ เพราะสิ่งที่ฝังอยู่ใต้ผืนดิน ไม่ใช่ดินธรรมดา แต่เป็นทุ่นระเบิดถึง สี่สิบหก ลูก ถูกซุกไว้ในแนวป่าที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อรู้ว่าทุกก้าวเท้าอาจจบชีวิตได้ คุณยังจะกล้าเดินต่อหรือไม่ นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะชายแดนคือรั้วหน้าบ้านของประเทศ และสิ่งที่เจอครั้งนี้ไม่ใช่เศษซากที่หมดฤทธิ์ แต่เป็นระเบิดที่พร้อมทำลายทุกสิ่งรอบตัว หลายคนอาจถามว่าทำไมยังมีระเบิดพวกนี้อยู่ ทั้งที่สงครามเงียบไปแล้วหลายปี คำตอบตรงไปตรงมา คือมันไม่เคยถูกเก็บกวาดหมด ชายแดนเคยเป็นสนามรบ ทุกฝ่ายฝังกับดักไว้หนาแน่น เมื่อสงครามจบ ระเบิดยังคงนอนรออยู่เงียบๆ ไม่เคลื่อนย้ายไปไหน วันหนึ่ง ทหารก้าวไปเจอเข้า ความจริงจึงถูกขุดขึ้นมาใหม่ แต่สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่แค่ทุ่นระเบิด ยังมีอาวุธสงครามที่ถูกซุกไว้ด้วย อาวุธยิงจากบ่าหรือที่เรียกกันว่า RPG สิ่งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะของรถถัง ไม่ใช่อาวุธที่ใครจะถือมาเดินเล่น การพบมันกลางชายแดนไทยกัมพูชาจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ลองคิดตาม ถ้าอาวุธพวกนี้ถูกนำออกมาใช้งาน จะเกิดอะไรขึ้นต่อคนที่อยู่ในพื้นที่ชายแดน จะเกิดอะไรขึ้นกับทหารที่ลาดตระเวน หรือแม้กระทั่งชาวบ้านที่ทำไร่แถวนั้น ภาพที่เงียบสงบจะพังลงทันที นี่คือปัญหาที่แฝงความกดดัน เพราะมันไม่ได้จบแค่เรื่องความปลอดภัย แต่โยงไปถึงการเมืองระดับประเทศ การที่เจ้าหน้าที่ทูตจากต่างฝ่ายต้องเข้ามาสังเกตการณ์ในพื้นที่ภูมะเขือ แปลว่ามีสายตานานาชาติจับจ้อง และทุกก้าวของทหารไทยในพื้นที่นี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของกองทัพ แต่เป็นภาพลักษณ์ของประเทศทั้งประเทศ ความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ในป่านี้จึงไม่ใช่กองระเบิด แต่เป็นสัญญาณว่าเงาของสงครามเก่ายังไม่เคยหายไป ทุกครั้งที่ขุดเจอทุ่นระเบิด คือการย้ำเตือนว่าบาดแผลจากอดีตยังไม่ปิด และทุกครั้งที่พบอาวุธสงครามใหม่ๆ คือการบอกว่ามีใครบางคนยังไม่ยอมให้เรื่องนี้จบ แล้วใครคือผู้ที่ซุกซ่อนสิ่งเหล่านี้ไว้ ใครมีเหตุผลจะเก็บอาวุธหนักใกล้ชายแดนไทย ใครได้ประโยชน์จากการสร้างความหวาดกลัว การตอบอาจไม่ชัดในทันที แต่สิ่งที่ชัดแล้วคือพื้นที่ชายแดนไม่ปลอดภัยอย่างที่หลายคนคิด หากมองด้วยสายตาเย็นๆ สิ่งนี้คือสัญญาณเตือนให้คนไทยทั้งประเทศตื่นขึ้นมา ว่าเรื่องชายแดนไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคือเส้นที่บอกว่าเรายังมีความมั่นคงหรือไม่ หากเราหลงลืม วันหนึ่ง สิ่งที่อยู่ในป่าอาจเดินเข้ามาในเมือง ภูมะเขือไม่ใช่แค่ภูเขา มันคือจุดที่ทุกก้าวมีความหมาย ทุกเสียงเดินเท้าอาจจบด้วยระเบิด ทุกสายตาที่จับจ้องคือแรงกดดันที่มองข้ามไม่ได้ วันนี้ทหารไทยเจอระเบิด สี่สิบหก ลูก พร้อมอาวุธสงคราม นั่นคือความจริงที่ต้องยอมรับ แต่ความจริงที่ลึกกว่านั้น คือเรากำลังยืนอยู่บนพื้นที่ที่สงครามยังไม่จบ เพียงแค่เงียบลงชั่วคราว คำถามที่คุณต้องเก็บกลับไปคิดคือ ถ้าแค่ชายแดนยังเต็มไปด้วยระเบิด แล้วความมั่นคงของทั้งประเทศยังแน่นพอหรือไม่ อย่าคิดว่าเรื่องนี้ไกลตัว เพราะทุกเส้นแดนคือรั้วบ้านเรา ถ้าเราไม่สนใจวันหนึ่งอาจสายเกินไป นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในภูมะเขือ และนี่คือเพียงตอนแรกเท่านั้น คุณพร้อมจะฟังต่อหรือยัง ว่าจะมีอะไรที่ถูกซ่อนลึกกว่านี้อีก คุณลองนึกภาพตาม ทหารเดินเข้าไปในป่าเงียบสงัด ทันใดนั้นเจอวัตถุทรงกระบอกเหล็กยาว มันไม่ใช่ทุ่นระเบิดธรรมดา แต่มันคืออาวุธยิงจากบ่าที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายรถถัง สิ่งที่คนในสนามรบเรียกว่า RPG แค่เห็นมันวางอยู่ตรงหน้า หัวใจของทุกคนก็แทบหยุดเต้น เพราะนี่ไม่ใช่เศษซาก แต่มันยังคงพร้อมใช้งาน อาวุธชนิดนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น มันยิงทีเดียวทะลุรถหุ้มเกราะได้ทันที หากถูกนำไปใช้กับพื้นที่ชายแดน ผลลัพธ์คือหายนะ ผู้คนที่อาศัยอยู่แถวนั้นจะตกอยู่ในความเสี่ยงทันที ทุกหมู่บ้านใกล้แนวเขตกลายเป็นพื้นที่เปราะบาง และทหารที่ลาดตระเวนไม่ต่างอะไรกับการเดินเข้าสู่เป้าโจมตี สิ่งที่กดดันที่สุดคือคำถามว่า อาวุธเหล่านี้หลุดเข้ามาได้อย่างไร การลักลอบขนอาวุธไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทุกเส้นทางชายแดนมีการตรวจตรา แต่ในความจริง การค้ายาและการค้าอาวุธมักเดินไปพร้อมกัน เส้นทางป่าที่คนไม่ค่อยผ่าน ถูกใช้เป็นทางลำเลียง และทุกครั้งที่มีของผิดกฎหมายผ่านเข้าไป ก็จะมีบางคนได้ผลประโยชน์ หากใครบางคนต้องการก่อเหตุเพื่อตอบโต้ อาวุธอย่าง RPG ก็เป็นเครื่องมือที่รวดเร็ว และสร้างผลลัพธ์ได้ทันตา ทหารรู้ดีว่าหากเจอแบบนี้ในแนวป่า ความหมายไม่ใช่แค่ซุกซ่อน มันคือสัญญาณว่ามีคนเตรียมพร้อมรบอยู่แล้ว ที่น่าหนักใจยิ่งกว่า คือถ้าอาวุธพวกนี้ไม่ได้มีเพียงหนึ่งหรือสองชิ้น แต่มีเป็นชุด คำถามที่ตามมาคือ มีคลังเก็บอีกกี่แห่งในแนวชายแดน และจะโผล่มาเมื่อไหร่ ใครเป็นเจ้าของ ใครคือผู้ถือกุญแจเงียบๆในเงามืด เมื่อเจ้าหน้าที่ทูตจากประเทศต่างๆ เข้าสังเกตการณ์ในพื้นที่ภูมะเขือ ความหมายคือ เรื่องนี้ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเพียงการตรวจพบทั่วไป แต่มันกลายเป็นเรื่องที่มีผลต่อการเมืองระหว่างประเทศ การเจรจา การรักษาสมดุลอำนาจ และความไว้วางใจที่เปราะบางระหว่างไทยกับกัมพูชา ลองคิดดู ถ้าเหตุการณ์ครั้งนี้ถูกตีความว่าเป็นการเตรียมโจมตี จะเกิดอะไรขึ้น ความสัมพันธ์ที่พยายามฟื้นอาจพังลงในพริบตา ทหารที่ยืนอยู่หน้าด่าน ไม่ใช่แค่ผู้เฝ้าชายแดน แต่กลายเป็นผู้แบกรับความเสี่ยงทางการเมืองทั้งหมดไว้บนบ่า สิ่งที่ถูกซุกไว้ในป่าไม่ได้สร้างความกลัวเพียงเพราะมันคืออาวุธ แต่เพราะมันบอกเราว่าความขัดแย้งยังไม่จบจริง เส้นเขตแดนที่เราคิดว่าสงบกลับเต็มไปด้วยร่องรอยการเตรียมการรบ ทุกครั้งที่พบอาวุธใหม่ คือการตอกย้ำว่ามีแรงกดดันซ่อนอยู่ในเงาสำหรับคนไทยทุกคน เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงข่าวชายแดนที่ผ่านไปแล้วก็หาย มันคือการเตือนว่าความมั่นคงไม่ใช่สิ่งที่เรามีอยู่แล้วโดยไม่ต้องห่วง ทุกการพบอาวุธคือการสะท้อนว่าใครบางคนกำลังเล่นเกมอันตรายบนเส้นพรมแดนบ้านเรา สิ่งที่ถูกซุกไว้ในป่าไม่ได้สร้างความกลัวเพียงเพราะมันคืออาวุธ แต่เพราะมันบอกเราว่าความขัดแย้งยังไม่จบจริง เส้นเขตแดนที่เราคิดว่าสงบ กลับเต็มไปด้วยร่องรอยการเตรียมการรบ ทุกครั้งที่พบอาวุธใหม่ คือการตอกย้ำว่ามีแรงกดดันซ่อนอยู่ในเงาสำหรับคนไทยทุกคน เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงข่าวชายแดนที่ผ่านไปแล้วก็หาย มันคือการเตือนว่าความมั่นคงไม่ใช่สิ่งที่เรามีอยู่แล้วโดยไม่ต้องห่วง ทุกการพบอาวุธ คือการสะท้อนว่าใครบางคนกำลังเล่นเกมอันตรายบนเส้นพรมแดนบ้านเรา สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้คือการตื่นรู้ ไม่ละเลยเรื่องชายแดน ไม่คิดว่ามันอยู่ไกลตัว ทุกคนควรรู้ว่าอาวุธอย่าง RPG ไม่ควรโผล่ที่ใดนอกจากสนามฝึก มันไม่ควรอยู่ในป่าที่คนไทยอาศัยอยู่ และทุกครั้งที่มันโผล่มา เราต้องถามกับตัวเองว่า ใครได้ประโยชน์ นี่ไม่ใช่การเล่าเพื่อสร้างความกลัว แต่มันคือการชี้ให้คุณเห็นความจริงว่า เส้นชายแดนไม่เงียบอย่างที่คิด และถ้าเราหลงลืม ทุกครั้งที่มีคนลักลอบขนอาวุธเข้ามา ก็เท่ากับเราเปิดประตูบ้านให้ภัยเข้ามาเอง วันนี้ RPG ถูกเจอที่ภูมะเขือ วันพรุ่งนี้ใครรู้ว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนต่อ คุณพร้อมหรือยังที่จะมองชายแดนด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่แค่เส้นแบ่งเขต แต่คือแนวหน้าที่ปกป้องชีวิตของคนทั้งประเทศ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมพื้นที่ภูมะเขือถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่มีความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชา ชื่อของภูเขาลูกนี้จะลอยขึ้นมาเหมือนเงาตามตัว พื้นที่เล็กๆ แต่กลับเต็มไปด้วยสายตาหลายคู่จับจ้อง ทั้งทหาร นักการทูต และคนที่มีอำนาจตัดสินใจในห้องประชุม ภูมะเขือไม่ได้เป็นเพียงภูเขาหิน พื้นที่ตรงนั้นคือจุดที่สองประเทศต่างอ้างสิทธิ์ มันตั้งอยู่ไม่ไกลจากปราสาทพระวิหารที่เคยเป็นชนวนความขัดแย้งใหญ่ เมื่อเส้นเขตแดนยังไม่ถูกขีดชัด พื้นที่ตรงนี้จึงกลายเป็นเส้นบางๆ ที่พร้อมปะทุได้ตลอดเวลา สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่ากังวล คือการตรวจพบระเบิดและอาวุธในพื้นที่เดียวกัน ทหารไทยเจอทุ่นระเบิดและอาวุธสงคราม ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ทูตก็เข้ามาสังเกตการณ์พร้อมบันทึกทุกการเคลื่อนไหว นั่นหมายความว่าทุกการเคลื่อนไหวตรงภูมะเขือ ไม่ใช่เพียงการลาดตระเวนธรรมดา แต่คือการส่งสัญญาณออกไปยังทั้งภูมิภาค ถ้าพูดในเชิงยุทธศาสตร์ ภูมะเขือคือพื้นที่สูงที่สามารถใช้ควบคุมแนวชายแดนรอบข้างได้ ใครยึดพื้นที่ได้ก็เหมือนกุมสายตาที่มองออกไปรอบทิศ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่สองประเทศต่างไม่ยอมถอยแม้เพียงหนึ่งก้าว และเมื่อเจ้าหน้าที่ทูตจากต่างชาติเดินทางเข้ามา พื้นที่นี้ยิ่งมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น เพราะพวกเขาจะรายงานกลับไปว่า ชายแดนไทยกัมพูชากำลังเกิดอะไร การที่มีสายตาต่างชาติคอยจับตา เท่ากับว่าทุกเหตุการณ์ในภูมะเขือจะถูกบันทึกไว้เป็นข้อมูลทางการทูตทันที นั่นคือแรงกดดันสองชั้น ระหว่างไทยกับกัมพูชาเอง และระหว่างทั้งคู่กับสายตานานาชาติ ถ้ามีความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ก็อาจกลายเป็นชนวนใหญ่ที่กระทบต่อความสัมพันธ์และการค้าในภูมิภาค ลองนึกถึงชาวบ้านที่อาศัยอยู่ไม่ไกลจากภูมะเขือ พวกเขาต้องใช้ชีวิตใต้เงาของความตึงเครียด ทุกเสียงระเบิดที่ถูกเก็บกู้ คือการเตือนว่าพื้นที่นี้ยังเต็มไปด้วยสิ่งที่รอปะทุขึ้นมา ทุกข่าวการพบอาวุธ คือการย้ำว่าอนาคตยังไม่แน่นอน ถ้ามองจากมุมทหาร ภูมะเขือไม่ใช่แค่ดินแดนพิพาท มันคือแนวหน้า ถ้ามีใครคิดจะทดสอบกำลังหรือสร้างแรงกดดัน จุดนี้คือเป้าหมายแรก และหากความร้อนแรงปะทุขึ้นจริง พื้นที่นี้จะกลายเป็นแนวปะทะทันที สิ่งที่คนทั่วไปไม่ค่อยนึกถึงคือ ภูมะเขือไม่ได้เป็นพื้นที่ร้างเปล่า มันมีเส้นทางที่เชื่อมโยงไปยังทั้งสองประเทศ มันถูกใช้ทั้งในการค้า การเดินป่า และการลักลอบ ถ้ามีอาวุธถูกซุกซ่อนตรงนี้ นั่นแปลว่ามีเส้นทางลำเลียงที่ทำงานได้จริง เมื่อทูตเข้ามาสังเกตการณ์สิ่งที่พวกเขามองไม่ใช่แค่ระเบิดในป่า แต่คือความเสี่ยงต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และความปลอดภัยของภูมิภาค ทุกการเคลื่อนไหวจะถูกนำไปวิเคราะห์ว่า ใครมีเจตนาอย่างไร ใครได้ประโยชน์จากความตึงเครียดนี้ สิ่งที่เราต้องถามตัวเองคือ ถ้าเราปล่อยให้ภูมะเขือยังคงเป็นเงาแบบนี้ต่อไป วันหนึ่งมันอาจไม่ใช่แค่การเจอระเบิดหรืออาวุธซุกซ่อน แต่มันอาจกลายเป็นไฟที่เผาทั้งชายแดนแล้วลามมาถึงเมืองใหญ่ ภูมะเขือจึงไม่ใช่เพียงชื่อภูเขา แต่คือบททดสอบว่าประเทศไทยพร้อมรับมือกับความกดดันแค่ไหน พร้อมรักษาเส้นเขตแดนแค่ไหน และพร้อมปกป้องความมั่นคงของคนทั้งประเทศหรือไม่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกคนต้องรู้จักภูมะเขือ ไม่ใช่เพราะมันอยู่ในข่าว แต่เพราะมันคือจุดที่บอกเราว่า ความมั่นคงไม่ใช่สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว หากเราไม่เฝ้ามอง มันอาจหายไปในชั่วพริบตา วันนี้คุณอาจยังนั่งฟังเสียงเล่านี้อย่างสบายใจ แต่ลองคิดดู ถ้าระเบิดที่เจอถูกจุดขึ้นมาจริง ถ้าอาวุธที่ซุกไว้ถูกนำมาใช้จริง ภูมะเขือจะกลายเป็นเพียงภูเขาเงียบๆ หรือจะกลายเป็นประตูสู่สงครามอีกครั้ง คุณต้องตัดสินใจว่ามองมันเป็นเพียงข่าว หรือเป็นสัญญาณเตือนสำหรับทั้งประเทศ คุณลองหลับตาแล้วนึกภาพเสียงระเบิดที่เคยดังในอดีต แม้มันผ่านไปหลายสิบปี แต่เสียงนั้นยังคงฝังอยู่ในใจของคนที่อาศัยริมชายแดน ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงดังจากในป่า ความทรงจำก็ย้อนกลับมา ภาพญาติที่บาดเจ็บ ภาพเพื่อนบ้านที่เสียชีวิต ไม่มีใครลืมได้ สงครามอาจหยุดลงบนโต๊ะเจรจา แต่ในหัวใจของคนที่อยู่ชายแดนมันไม่เคยหยุด ทุ่นระเบิดที่ถูกฝังไว้ยังฆ่าชีวิตชาวบ้านอยู่เสมอ เด็กวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าบางครั้งต้องจบชีวิตลง เพียงเพราะก้าวพลาดไปเหยียบของที่ถูกทิ้งไว้จากอดีต สิ่งนี้สร้างบาดแผลที่ลึกกว่าการสูญเสียร่างกาย เพราะมันทำให้ผู้คนไม่เคยไว้ใจผืนดินใต้เท้าของตนเอง ลองคิดดูว่าชีวิตประจำวันของคนชายแดนต้องเจอกับอะไรบ้าง ทุกครั้งที่เดินเข้าไปในป่าเพื่อหาของป่า ทุกครั้งที่ออกไปทำไร่ ทุกการก้าวคือความเสี่ยง ความรู้สึกหวาดระแวงติดตัวไปทุกวัน บ้านที่ควรจะเป็นที่พักกลับกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความกลัว เมื่อมีการตรวจพบอาวุธใหม่ ความรู้สึกไม่มั่นคงก็ยิ่งทวีคูณ ไม่ใช่แค่ทหารที่กังวล แต่ชาวบ้านเองก็ต้องอยู่กับเงาของสงครามที่ไม่รู้จะปะทุขึ้นเมื่อไหร่ พวกเขาไม่ได้มีอาวุธ ไม่ได้มีเกราะป้องกัน สิ่งที่พวกเขามีคือความหวังว่าเส้นแดนนี้จะไม่ถูกเปลี่ยนเป็นสมรภูมิอีกครั้ง สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้คือเศรษฐกิจท้องถิ่นที่ถูกกระทบโดยตรง พื้นที่ที่ควรทำกินกลับเต็มไปด้วยกับดักระเบิด เมื่อไร่ไม่ปลอดภัย รายได้ก็หายไป ครอบครัวต้องแบกรับภาระที่หนักกว่าเดิม หลายคนเลือกอพยพออกไป ทิ้งบ้านเกิด ทิ้งแผ่นดินที่เคยเป็นของตนเอง เมื่อมองในภาพกว้าง ความไม่ไว้วางใจระหว่างสองประเทศก็ยังอยู่ แม้จะมีการพูดคุย แม้จะมีการตั้งคณะทำงาน แต่ความรู้สึกของคนในพื้นที่ไม่เปลี่ยน เพราะสิ่งที่เขาเห็นด้วยตาคือระเบิดที่ยังถูกเก็บกู้ไม่หมด และอาวุธใหม่ที่โผล่มาอย่างไร้คำอธิบาย นี่คือความขัดแย้งที่ยังฝังอยู่ในใจผู้คน ไม่ใช่เพียงความกลัวตาย แต่คือความรู้สึกว่าชีวิตของตนเองไม่มีคุณค่าในสายตาของใคร ไม่มีใครฟังเสียงพวกเขา ไม่มีใครแก้ปัญหาจริงจัง เมื่อความเงียบปกคลุมชายแดน อย่าคิดว่ามันคือความสงบ เพราะความเงียบนั้นอาจเป็นเพียงฉากหน้าที่ปิดบังความตึงเครียดที่ยังรอวันระเบิด และเมื่อมันเกิดขึ้น คนที่ต้องรับเคราะห์ก่อนใครคือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ สิ่งที่เราควรทำในฐานะคนไทย คือไม่ละเลยเรื่องนี้ อย่ามองว่ามันเป็นปัญหาของทหารหรือของคนชายแดนเพียงกลุ่มเดียว ทุกชีวิตที่อยู่ตรงนั้นคือคนไทยเหมือนกัน และทุกระเบิดที่ยังนอนอยู่ใต้ดิน คือภัยที่พร้อมกระทบทั้งประเทศ คุณอาจจะไม่ได้อยู่ชายแดน แต่คุณมีพลังที่จะช่วยได้ สนับสนุนหน่วยงานที่ทำงานเก็บกู้ทุ่นระเบิด ช่วยส่งเสียงให้เรื่องนี้ไม่ถูกกลบหาย และที่สำคัญคือไม่มองความเจ็บปวดของคนชายแดน เป็นเพียงข่าวที่ผ่านหูแล้วก็จบ สงครามในอดีตทิ้งร่องรอยไว้ทั้งบนพื้นดินและในใจคน วันนี้สิ่งที่คุณได้ยินคือเสียงเตือนว่าแผลนั้นยังสด และถ้าเราไม่ร่วมกันรักษา มันจะไม่มีวันหายไปจากชายแดนไทย คืนนี้เงียบผิดปกติ รายงานกองกำลังส่งมาถึงมือผมก่อนเที่ยงคืน ตัวเลขเดิมยังยืนอยู่ ทุ่นระเบิด สี่สิบหก ลูก อาวุธยิงจากบ่าหลายชิ้น กระสุนที่ยังมีดินขลับ พื้นที่เดิมภูมะเขือ จุดตัดระหว่างรอยแผนที่กับรอยแผลในใจคนชายแดน ทุกอย่างเหมือนนิ่ง แต่ความนิ่งแบบนี้ไม่ใช่ความปลอดภัย มันคือแรงกดที่ไหลอยู่ใต้พื้นดิน อย่ามองเหตุการณ์นี้ว่าเป็นแค่ของเก่าที่เหลือค้าง เพราะของที่เจอไม่ใช่เศษเหล็ก องค์ประกอบยังครบ ชุดยิงยังทำงานได้ เส้นทางเข้าถึงพื้นที่มีรอยเดินข้ามกันไปมา ทั้งของคนในป่าและคนที่มาตรวจพื้นที่ บางจุดมีรอยล้อรถลากเข้ามาแล้วถอยออกไป แบบเดียวกับการส่งของแล้วรีบถอนกำลัง นี่ไม่ใช่ภาพหลงเหลือจากอดีตเพียงอย่างเดียว มันคือเครือข่ายที่ยังหายใจ ผมอยากให้คุณนั่งนิ่ง ๆ แล้วตามภาพไปทีละชั้น หนึ่ง ระเบิดวางเป็นแนวขวางทางขึ้น เน้นไหล่เขาที่คนเดินลัดกันบ่อย สอง RPG และลูกยิงถูกซุกในโพรงดิน ห่างออกพ้นแนวทัศนะ พอหยิบขึ้นมาก็พร้อมย้าย สาม ที่หลบพักของพวกเดินของอยู่ไม่ไกล มีซองขนมน้ำดื่มฝาเปิดทิ้งไว้ บอกจังหวะเวลาล่าสุด ไม่นานเกินสัปดาห์ สิ่งที่เห็นรวมกันแล้ว บอกเราว่า เส้นทางนี้ไม่ใช่เส้นที่ตายสนิท มีคนใช้ มีคนดูแล และมีคนคอยสังเกตความเคลื่อนไหวของฝ่ายเราอยู่ แรงกระแทกไม่ได้อยู่แค่ของที่เจอ แรงกระแทกจริงอยู่ที่การตีความ ถ้าฝ่ายหนึ่งมองว่าอีกฝ่ายเตรียมกดชนวน แรงสั่นสะเทือนจะไปถึงโต๊ะประชุมทันที เจ้าหน้าที่ทูตที่ลงพื้นที่ภูมะเขือไม่ได้มาเดินเล่น เขามาเก็บภาพ มาจับจังหวะ มาเขียนรายงานส่งกลับไปยังเมืองหลวงของตนเอง ทุกถ้อยคำในรายงานพวกนั้นเปลี่ยนทิศทางการคุยได้ในเวลาไม่นาน การวางคำผิดจุดเท่ากับจุดชนวนให้ทั้งแนวชายแดนร้อนขึ้น คนที่อยู่หน้าด่านรับแรงนี้เต็มๆ ทหารลาดตระเวนเดินพร้อมเครื่องตรวจ ระยะก้าวต้องรัดกุม เสียงวิทยุสั้นกระชับ ไม่หลุดเกินข้อมือ เพราะทุกเสียงคือสัญญาณที่อีกฝั่งฟังอยู่เช่นกัน ขณะเดียวกัน ชาวบ้านยังต้องเข้าป่า หาเห็ด หาไม้ ย้ายวัวควาย พวกเขาไม่ถือกรอ พวกเขาไม่ถือเครื่องยิง สิ่งเดียวที่มีคือการอ่านสัญญาณจากธรรมชาติ อ่านทางคน และอ่านข่าวจากปากต่อปาก ถ้าเราไม่ช่วยให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ข่าวลือจะคุมพื้นที่แทนเรา ผมจะพาคุณไล่เส้นทางความเสี่ยงแบบลงมือได้ทันที ข้อ หนึ่ง ทุกหมู่บ้านรอบแนวเขาควรมีแผนที่จุดเสี่ยงซึ่งอัปเดตตามการเก็บกู้ล่าสุด ไม่ต้องรอเอกสารยาว ใช้กระดานไม้วงกลมสีแดงติดหน้าศาลาหมู่บ้าน คนผ่านเห็นทันที ข้อ สอง ตั้งจุดแจ้งเหตุแบบไม่ต้องใช้สัญญาณโทรศัพท์ แค่กริ่งลมกับเชือกโยงหลายจุดจากบ้านไปบ้าน เวลามีของแปลกปลอม คนดึงเชือกให้สัญญาณดังต่อเนื่องทั้งแนว ข้อ สาม อบรมเด็กให้จำรูปทรงของหัวระเบิด ลูกปืนกล และทุ่นกด น้ำหนักคำสอนสั้นๆของผู้ใหญ่บ้านช่วยชีวิตได้ ข้อ สี่ กำหนดทางเดินเข้าไร่ให้ชัด ใช้เชือกปอดและธงผ้าเล็กๆ วางกรอบ ไม่ออกนอกทาง ไม่เก็บของนอกแนว ข้อ ห้า ถ้าพบของที่ไม่คุ้นตา หยุด ห้ามแตะ ถอยสามก้าว ปักกิ่งไม้ไว้ แล้วส่งสัญญาณตามช่องทางที่หมู่บ้านตกลงตัน ฝั่งรัฐเองต้องเดินสองขา ขาแรก เก็บกู้ต่อเนื่อง เก็บพร้อมทำสถิติสาธารณะให้หมู่บ้านเข้าถึงได้ ไม่ใช่รายงานซ่อนอยู่ในแฟ้ม ขาสอง เจรจากับกัมพูชาแบบมีกรอบเวลา มีคณะทำงานร่วม มีจุดหมายชัดว่าต้องลดวัสดุระเบิดในพื้นที่ชายแดนลงเท่าไหร่ต่อไตรมาส ใครรับผิดชอบส่วนไหน ใช้วิธีนับย้อนหลังทุกเดือน ไม่ปล่อยให้ตัวเลขกลายเป็นเพียงถ้อยคำที่ลอยอยู่ แล้วเรื่องใครเป็นผู้วางของ ใครลากเข้า ใครคุ้มกันอยู่เบื้องหลัง ภาพที่ดูเข้มที่สุดในตอนนี้ คือการใช้เส้นทางป่าร่วมกับขบวนค้ายา ขบวนคนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และกลุ่มที่หาผลประโยชน์จากไม้หวงห้าม กลุ่มพวกนี้ใช้ต้นทุนต่ำ เสี่ยงน้อย เพราะพื้นที่เป็นมิตรกับเขา เขารู้จุดตายของแนวตรวจ รู้ชั่วโมงเปลี่ยนเวร และรู้ว่าฝนตกเมื่อไหร่ทางจะลบรอยเท้าให้เอง เครือข่ายแบบนี้มีโหนดเล็กกระจายตัว จับปลายหนึ่ง ปลายอื่นยังเดินต่อได้ วิธีเจาะเข้าไปจึงไม่ใช่การเพิ่มด่านอย่างเดียว ต้องใช้ข่าวกรองเชิงลึกจากคนในพื้นที่ ให้รางวัลแบบจ่ายทันที เมื่อส่งข้อมูลที่พาไปยึดของได้จริง ไม่ใช่ให้สัญญาณว่าเดี๋ยวค่อยพิจารณา ความไวคือหัวใจของงานนี้ ผมอยากให้คุณเห็นจุดพลิก ขณะเราจับจ้องไปที่ลูกระเบิดและท่อเหล็ก ผู้ที่วางแผนกลับใช้ช่องว่างในใจเราเป็นเชื้อไฟ เขารู้ว่าคนเมืองกลัวข่าวชายแดน เขารู้ว่าคนชายแดนกลัวความเงียบและเสียงวูบจากป่า ถ้าเราปล่อยให้ความกลัวขยายตัว ข่าวลือจะทำหน้าที่แทนคำสั่ง ฉะนั้นงานสำคัญคือสกัดข่าวเท็จให้เร็วเท่าการเก็บกู้ ระหว่างชุดเก็บกู้เดินเข้าแนวป่า ชุดสื่อสารชุมชนต้องเดินเข้าหมู่บ้านคู่กัน ปรับข้อมูลให้ตรงกันทุกบ้านภายในวันเดียว อีกชั้นหนึ่งที่ไม่ค่อยถูกพูดถึง คือเงินที่หล่อเลี้ยงเส้นทางพวกนี้ เงินไม่ได้เดินจากชายแดนเข้ากรุงโดยการถือถุงผ่านด่าน เงินเดินผ่านกระเป๋ามือถือ ผ่านบัญชีม้า ผ่านร้านรับแลกที่บังหน้าด้วยกิจการเล็ก ถ้ารัฐยังเดินช้ากว่ากลุ่มนี้ ระบบลำเลียงจะยืนระยับต่อไปไม่รู้จบ ทางแก้คือดึงสถาบันการเงินท้องถิ่น เข้ามาเก็บสัญญาณธุรกรรมผิดปกติทุกสิ้นเดือน ตั้งคณะย่อยระหว่างพื้นที่กับส่วนกลาง เพื่อดักทางเงิน วิ่งงานแบบมือถึงมือไม่ใช้เอกสารหนา ถึงตรงนี้หลายคนเริ่มหนักใจ ว่าถ้าสถานการณ์ยืดยาว ชีวิตคนชายแดนจะเดินต่ออย่างไร ผมขอวางแนวปฏิบัติสั้นๆ หนึ่ง ผู้ว่าและนายอำเภอจัดเวทีสรุปรายสัปดาห์กับผู้นำชุมชน แจ้งพื้นที่เสี่ยง จุดที่เก็บกู้แล้ว และแผนสัปดาห์ถัดไป สอง โรงเรียนชายแดนปรับการสอน พละศึกษาเป็นทักษะเอาตัวรอดในพื้นที่เสี่ยง ฝึกการหยุด ถอย แจ้ง วางสัญลักษณ์ สาม อสม กับอาสากู้ภัย จัดทีมเยี่ยมบ้านผู้พิการจากทุ่นระเบิด มอบอุปกรณ์เดิน และจัดงานหางานในชุมชนให้มีรายได้ต่อเนื่อง สี่ สื่อท้องถิ่นผลิตเสียงตามสายเช้าและเย็น ข้อความสั้นกระทัดรัด แจ้งพิกัดห้ามเข้า และพิกัดที่เปิดแล้ว ห้า นักธุรกิจท้องถิ่นร่วมกองทุนซ่อมแซมไร่ที่ถูกปิดชั่วคราว แลกกับสิทธิ์ซื้อผลผลิตฤดูกาลหน้า เป็นวงจรที่ช่วยกันยืนให้ได้ ผมอยากให้คุณมองอีกมุม สิ่งที่น่ากลัวสุดไม่ใช่ระเบิดที่นอนอยู่ใต้ดิน สิ่งที่น่ากลัวสุดคือความเคยชิน เราเห็นข่าวบ่อยจนชิน หูเริ่มชา ใจเริ่มเฉย เมื่อใจเฉย งานพวกนี้จะถูกดันไปท้ายคิวอยู่เรื่อย แล้ววันหนึ่ง ข่าวใหญ่จะพุ่งขึ้นมาเตือนด้วยเหตุสูญเสียหนัก บทเรียนนี้เกิดซ้ำในหลายพื้นที่ เราไม่ควรยอมให้มันเกิดซ้ำที่ภูมะเขือ ตอนนี้ถึงเวลาปิดวงให้แน่น ผมชวนคุณทำสามเรื่องทันที หนึ่ง แชร์ข้อมูลที่ถูกต้องไปยังคนรอบตัว โดยยึดรายงานจากหน่วยงานในพื้นที่และเครือข่ายเก็บกู้ ไม่ส่งต่อภาพเก่าหรือข่าวที่ไม่ระบุแหล่งที่มา สอง สนับสนุนการทำงานของหน่วยเก็บกู้ ผ่านช่องทางที่ชัดเจน ทั้งอุปกรณ์ภาคสนามและค่าดำเนินงานรายจ่ายเล็กน้อย งานเดินต่อได้ด้วยแรงจากคนตัวเล็กจำนวนมาก สาม ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ให้ตั้งกติกาครอบครัว เดินทางไหนได้ เดินทางไหนห้าม พร้อมสอนเด็กให้ท่องสามคำ หยุด ถอย แจ้ง ให้ติดปาก เส้นชายแดนไม่ใช่กำแพงหิน มันคือเส้นชีวิตของคนทั้งสองฝั่ง หากเราปล่อยให้เงามืดดูแลเส้นนี้ เส้นจะกลายเป็นรอยแผลยาวไม่รู้จบ ถ้าเราก้าวขึ้นมาดูแลร่วมกัน เส้นนี้จะกลายเป็นรั้วที่ปลอดภัยพอให้เด็กวิ่งเล่นได้อีกครั้ง ผมจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดสั้นๆ อาวุธที่นอนอยู่ในป่ามีเจ้าของ เงียบเพราะรอจังหวะ ผู้คนที่อยู่ริมแนวเขาก็มีบ้าน เงียบเพราะต้องอยู่กับความเสี่ยงทุกวัน ทางเลือกอยู่ในมือเรา ระหว่างปล่อยให้ความเคยชินคุมเกม หรือร่วมกันกดแรงถ่วงให้เครือข่ายผิดกฎหมายหยุดหายใจ ถ้าคุณได้ยินเสียงนี้ แล้วลงมืออย่างน้อยหนึ่งอย่างในวันนี้ เส้นชายแดนจะปลอดภัยขึ้น ทีละบ้าน ทีละหมู่บ้าน ทีละอำเภอ คืนนี้เรายังนั่งอยู่หน้าวิทยุ เครื่องสื่อสารยังเปิด รายงานจะเข้ามาอีก ผมเชื่อในแรงของคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ คุณไม่จำเป็นต้องถืออาวุธเพื่อปกป้องแผ่นดิน แค่ส่งต่อข้อมูลที่ถูกต้อง ยืนข้างงานเก็บกู้ และตั้งกติกาให้ครอบครัว คุณได้ยืนอยู่แนวหน้าแล้ว พรุ่งนี้เช้าแสงแรกจะส่องที่ภูมะเขือเหมือนเดิม ต่างกันตรงที่เราทั้งหมดเริ่มขยับพร้อมกันตั้งแต่ค่ำคืนนี้